มาแล้วเกมได้เริ่มต้นขึ้นครับ อาจารย์สมภีร์ครับเปิดโคนครับอาจารย์หนูเทพฮะเปิดโคนเช่นกันครับ วันนี้มาดูกันนะฮะทางด้านชื่อชั้นเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะฮะว่า เอ่อมีเบื้องลึกเบื้องหลังกันยังไงครับมีเคยเล่นกันบ้างแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบจริงๆครับ เพราะว่าไม่ทราบเนี่ยนะครับมันถึงมันนะมาลุ้นกันเองครับ น่าจะเป็นการปะทะกันครั้งแรกปะเนี่ย ม้านินมังกรเหรอไม่มีมั้งไม่มีมั้งคุณผู้ชมม้านินมังกรอย่าบอกนะครับว่าอาจารย์หนูเทพจะเดินเป็นหมากม้าโยงขวา นั่นไงชัดเจน ใครที่ตอบม้าโยงขวามาถูกต้องนะครับคุณได้ไปต่อฮะ แต่จะเป็นม้าโยงขวาประเภทไหนเนี่ย อุ้ย นี่เป็นหมากอะไรครับเนี่ยม้าโยงขวาโคนนำเม็ดเหรอฮะจากอาจารย์สมภีร์ มีท่าเด็ดไม้ดังยังไงอุ้ยเบี้ยสูงหน้าเม็ด เป็นเรื่องที่เห็นได้ชัดนะว่า เฮ้ยอาจารย์หนูเทพอาจารย์หนูเทพจะปล่อยรูปนี้จริงๆเหรอเนี่ย โอ้โหอาจารย์หนูเทพฮะ เราได้เห็นสิ่งใหม่ในวงการหมากรุกไทยอีกแล้วฮะนี่คือทรงการแก้เบี้ยสูงหน้าเม็ดรูปแบบใหม่นะครับใครที่เป็นแฟนเบี้ยสูงหน้าเม็ดอย่างผมเนี่ยฮะก็ไม่ควรพลาดเกมนี้นะคุณสามารถเอาเกมนี้ไปนั่งถอดกันได้อีกยาวๆนะครับมันเป็นวิธีการแก้ที่ใช้เรือเนี่ยตบมาที่ในตำแหน่งฉอฉิงนะครับคือมันมีความหมายอยู่ ตอนแรกที่พี่เทพให้ผมดูเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่ามันตบมาทำไมอะพี่ผมไม่เข้าใจอะแต่มันมีเหตุผลอยู่นะเดี๋ยวลองดูอีกสักแป๊บหนึ่งคือตอนนี้ถ้าผมอธิบายคือมันเป็นอีกเอ่ออีกหลายตาเดินมากครับ หมาก เอ ไอ นะครับผมบอกเลยนี่คือทรงหมาก เอ ไอ ฮะแล้วก็อาจารย์หนูเทพเนี่ยเป็นเป็นคนเอ่อค้นพบทรงนี้นะครับ ผมว่ามันเป็นทรงที่เอาไว้ใช้แก้แก้ขัดได้ดีมากคือสีดำแก้แล้วมันออกมาเป็นทรงเท่ากันนะครับปกติเบี้ยสูงหน้าเม็ดนะถ้าแทงกันดีๆเนี่ยสีขาวเล่นโคตรมันเลยนะช่วงนี้คุณสังเกตดิ thaichessduel playok มีแต่คนแทงเบี้ยสูงหน้าเม็ด ม้าเม็ดแน่นอนอ้าวยังไงครับเนี่ยม้าเม็ดแน่นอน อาจารย์สมภีร์ครับเดินเรือมาฮะ จังหวะนี้เหมือนจะ เป็นรองหรือเปล่า อ่าดูเหลี่ยมกินตัดเข้ามาก่อนนะครับ ขาวเน้นตัวใหญ่ใช่ครับแต่ว่าดูเหมือนว่าขาวเนี่ยกำลังโดนอาจารย์หนูเทพของเราเนี่ยตีจากด้านด้านข้างอยู่นะครับคุณอย่าลืมนะแล้วอย่าลืมว่า เม็ดตัวนี้เป็นปัญหาด้วยนะฮะ เดี๋ยวเขาจะกินเคลียร์เข้ามาเนี่ยฮะในอนาคตตรงนี้เป็นทางโคนไหลเข้ามาด้วยฮะ คือไอเรือตัวนี้เด็ดมากเลยจุดจุดเด่นนะครับของการแก้รูปนี้คือคือตำแหน่งของเรือตัวนี้ฮะ กินตัดเข้ามาครับผมตำแหน่งของไข่สามอย่างที่บอกครับอาจารย์สมภีร์กินเข้าไปด้านบนครับกินฟรีก็เอาฮะจากตำแหน่งนี้ กินเบี้ยเข้าไปครับแต่คุณอย่าลืมนะฮะกินเข้าไปกินเข้าไปให้ตายยังไงนะครับก็ได้แค่เพื่อนเอ้ยไม่ใช่กินเข้าไปยังไงให้ตายเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเบี้ยหงายครับไม่ใช่ได้แค่เพื่อน อาจารย์หนูเทพเวลาหมดเฮ้ยยังยังไม่หมดอ่าอย่างที่ผมบอกครับกินเคลียร์ไปก่อนครับ อันนี้ก็ไม่ไม่น่าจะมีอะไรนะเอาม้ากินม้าเรียบๆนะใช้ม้าดำเนี่ยกินเรียบๆได้ดีกว่าคำว่าท่อนแยกก็คือคือหมากรุกเนี่ยมันสามารถที่จะคุณอาจจะเดินเบี้ยเดินม้าเดินโคนเดินเรือคือหนทาง เป็นเป็นต่อเป็นต่อทางหมากนะครับ ไอตัวเบี้ยเอ่อตำแหน่งตำแหน่งเนี้ย เป็นจุดอ่อนอยู่ฮะ แล้วอาจารย์หนูเทพเนี่ยได้เบี้ยคู่ตรงนี้คือเบี้ยคู่เทวดานะฮะเป็นเบี้ยคู่ที่สามารถเอ่อ แทบจะไม่สามารถต่อกรได้ดีกว่ามันเป็นเบี้ยคู่ที่แน่นมากคือถ้าคุณอยากจะบุกเบี้ยคู่ตำแหน่งนี้คุณต้องส่งโคนมาถวายหรือส่งม้ามาถวายส่งเม็ดมาถวายซึ่งมันเป็นเรื่องที่ เอ่อกระตุกจิตกระชากใจนักหมากรุกไทยสีขาวมากนะครับถ้าเกิดว่าคุณคุณเจอสิ่งแบบนี้ครับสีขาวก็ค่อนข้างที่เหนื่อยพอสมควรและอีกอย่างครับต้องมาตามผูก เอ่อตามแก้เบี้ยตำแหน่งด้านซ้ายมือเบี้ยกอไก่สามด้วยนะครับ เอาเรื่องว่า <laughs> อ่าใช้โคนกินครับอันนี้คือเรื่องปกตินะทำไมต้องใช้โคนกินเพราะว่าโคนเนี่ยคือมันเป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ใช้นะแล้วอย่าลืมเอาโคนมาผูกเบี้ยได้ด้วยนะคุณอย่าลืมนะว่าตรงนี้สามารถเอามาผูกได้ อันนี้ก็ คิดว่าไม่น่ามีอะไรนะอาจจะเอาเรือกินเบี้ยไหมฮะ เกมมันก็คือเกมเกมหนึ่งอะหมากรุกอะถ้าคุณเล่นแล้วคุณไม่มีความสุขอะผมว่าต่อให้คุณเล่นยังไงอะมันก็ไม่ทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะครับ เพราะงั้นตอนนี้สำหรับผมแล้วหมากรุกเนี่ยคือ เอ่อเครื่องให้ความสุขนะ โอเคครับมาดูกันต่อนะครับพ่อแม่พี่น้องเกมเร็วหรือเปล่าหรือวันนี้ผมมาช้าไปคือรูปหมากที่เขาเปิดกันอะมันเป็นหมากที่แบบอ่า ไม่เชิงว่าซดเวลาหรอกแต่เป็นซดตัวหมากมากกว่าเป็นหมากที่บุกกันตั้งแต่ต้นเกมอะ คือก็คงเหลือปลายเกมกันตัวไม่กี่ตัวนะครับแต่ถามว่าตอนนี้อาจารย์หนูเทพเป็นต่อไหมผมบอกได้เลยครับว่าถือว่าเป็นต่อครับเพราะว่าไอ้ตัวเกราะตัวนี้แหละ เกราะตรงนี้เนี่ยไอ้เบี้ยสองตัวเนี่ยมันทำให้โคนเนี่ย กับตัวม้าเนี่ยมันไม่สามารถขึ้นได้เพราะงั้นถ้าอาจารย์สมภีจะเจาะเกราะนะครับ อาจารย์สมภีก็อาจจะต้องส่งโคนมาถวายนะ หมากหมากรุกสากลถ้าเป็นประเทศไทยก็ต้องน่าจะเป็นแบงค์ธนดลนะอุณพฤกษานนท์ก็เป็นคนเชียงใหม่นะเมื่อก่อนแกเล่นหมากรุกไทยก็แบบแข่งๆด้วยกันอยู่กับผมนั่นแหละ เพราะว่าเจอกันในสนามแข่งค่อนข้างบ่อยนะครับแต่เดี๋ยวนี้แกไปเล่นหมากรุกสากลก็ถือว่าเป็นอะไรที่ที่แบบว้าวมากเลยแกได้แชมป์ประเทศไทยด้วยก็ถือว่าเก่งนะครับเก่งมากๆนะ ล่าสุดนี้ก็เพิ่งเจอแต่ไม่ได้เล่นด้วยกันนะ สักครู่นะครับเมื่อกี้เฟดภาพผิดนะ อาจารย์หนูเทพฮะใช้โคนไหลเข้ามาครับ แล้วก็อาจารย์สมภีนะครับ ใช้ม้าเนี่ยขึ้นไปในตำแหน่ง ฉอชิงสามนะครับอยากที่จะเอาม้าเนี่ยไปขึ้นลุยฮะ เอ๊ะถ้าทิ่มตำแหน่งนี้ลงมา ถ้าทิ่มถ้าทิ่มตำแหน่งนี้ลงมา เอ่อถ้าใช้โคนต่อเดี๋ยวผมขอดูแป๊บหนึ่งนะถ้าใช้โคนอ๋อถ้าใช้โคนต่อจะโดนรอยเบี้ย ถ้าใช้โคนต่อจะโดนรอยเบี้ยฮะ อาจจะ ต้อง ลี้ภัยหรือเปล่าเนี่ย ถ้าใช้โคนต่อนี่น่าจะโดนลอยลอยเบี้ยตำแหน่งคอควายห้า ลงมาคอควายสี่แน่นอนครับ สวัสดีคนดู หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะที่เข้ามารับชมตอนนี้ฮะอาจารย์หนูเทพกำลังบุกฮะเปิดเกาะลุยแล้วฮะเดิมทีเบี้ยที่เป็นตำแหน่งเบี้ยคู่ตรงนี้ เป็นเป็นเกราะให้อาจารย์หนูเทพครับตอนนี้อาจารย์หนูเทพกำลังสลายเกราะของตัวเองแล้วเข้ามาลุยฮะเปิดฉากโจมตีต่อเนื่องครับ หมากดำมันมีศอกอยู่นะคุณ อาจารย์หนูเทพ สละโคนครับสละชีพฮะในตำแหน่งนี้มันมีความหมายอยู่ก็คืออยากให้เรือเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งขอไข่สองเพราะอยู่ในตำแหน่งขอไข่สองเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีตาหงายลุกให้ลุกเอ่อลุกกินเรือได้นะครับ อาจารย์สมภีร์ถอยโคนกินครับเจอโคนกินปั๊มเข้ามา เม็ดตำแหน่งชอช้างสามเป็นจุดอ่อนครับ ต้องพยายามเคลียร์ไล่จุดไล่บี้ขยี้จุดอ่อนไปเรื่อยๆครับจากอาจารย์หนูเทพนะ อาจารย์หนูเทพฮะใช้ม้าลงมาที่กลางกระดานนะครับ พี่จิมมี่บอกว่ากินโคนแล้วลอยเบี้ยน่าเป็นแต้มอ๋อเป็นต่อมากกว่าแล้วครับ หงายมาอีกแล้วฮะสีดำหงายครับ เอ้ยอาจารย์หนูเทพนี่จริงๆเลยนะไล่บี้ขยี้จุดจริงๆ คือคือตอนซ้อมกับผมแกก็อย่างเงี้ยไล่บี้ขยี้จุดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ฝีมือแกค่อนข้างแบบร้ายกาจจริงๆนะอาจารย์หนูเทพช่วงนี้นะยุคนี้นะ อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามานะครับพ่อแม่พี่น้องครับผมขอ คนละหนึ่งแชร์ได้ไหมฮะใน Facebook ครับขอคนละหนึ่งแชร์ครับขอบพระคุณมากครับ โอ้อาจารย์สมภีร์ครับใช้เรือไปกินเบี้ยริมครับแต่ตอนนี้ฮะอย่าลืมครับว่าการที่ใช้เรือไปกินเบี้ยริมเนี่ย เอ่อตัวนี้อาจจะคาดหวังผลได้ค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งครับ เพราะเดี๋ยวเนี่ย ในส่วนของหมากฝ่ายดำเนี่ยเขาจะเทกำลังมาลงมาไล่บี้ขยี้ขุนแล้ว โอ้โหหลบยากว่ะพูดลำบากเลยอาจจะต้องหลบขวามือนะคือถ้าหลบหลบซ้ายมือเนี่ยคือเดี๋ยวเดี๋ยวโคนเทลงมาอีกหมด หมดตาจะหนีแล้วนะถ้าจะยื้อจริงๆก็ต้องหลบขวามือนะครับ ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้ช่องหมากรุกเนี่ยมันครบองค์ประกอบนะ คือถ้าผมแบบพูดอยู่คนเดียวไม่มีใครชงเลยมันไม่หนุกนะจริงๆ อยากเห็นฆราวาสทรงเดิมเหรอทรงเดิมคือทรงไหนทรงโจรป่ะ <laughs> มันเป็นเป็นทรงยังไงครับคุณผู้ชม มันเป็นเป็นเป็นทรงจังได กินเบี้ยฟรี ถามว่าชนะไหมเนี่ยผมว่าชนะแหละจุดนี้จุดนี้ผมว่าไม่มีอะไรมาร้อนแรงเกินอาจารย์หนูเทพแล้ว แต่ว่าจะชนะในอีรูปแบบไหนเนี่ยอ่าตอนนี้ต้องวัดกันละ หมากขาวจะกินเฮ้ยหมากขาวมีแต้มลุกเฮ้ยแต่แต้มลุกตรงนี้จำเป็นต้องกินโคนเหลือเม็ดเหลือม้าเหลือเรืออ๋อไล่เบียดไล่บี้กันตอนสุดท้ายอ่ะพอได้อยู่ครับเมื่อกี้เหมือนอาจารย์หนูเทพจะเหมือนจะจะมีลุกจนลางๆนะแต่ว่า ค เดินได้สองแบบเหรอครับพี่จิมมี่ แต่ถือว่าเมื่อกี้อาจารย์หนูเทพสะอึกพอสมควรนะครับ แสดงว่าอาจารย์หนูเทพน่าจะเล่นเพลินๆอ่ะ เวลาเหลือสองนาทีแล้วฮะ อ่า ผมว่าละ ใช้เรือมาตำแหน่งนี้มันถูกจุดพอดี เพราะเดี๋ยวมันมีม้ามาผูกไง ผูกได้สองตาเลย อ่า ถ้าตรงนี้ก็ขยับเรือกระชับมิตรถูกครับ อาจารย์หนูเทพ เดินตรงใจจริงๆ <laughs> ขยับเรือกระชับมิตรไปก่อน ใช่ครับพี่ อื้อหือ ขยับ ขยับม้าไหม ใช่ ใช่ม้า เอ้ย ไม่น่าใช่ม้าว่ะ ขุนหรือเปล่า ขุนนะ อาจจะเป็นขุนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ ถ้าจะ จะไล่ไปตายตรงนู้น เฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่ พี่เทพ พี่เริ่มทำให้ผมกลัวเนี่ย ไล่ยังไงอะพี่ นึกภาพไม่ออก แต่ว่าอาจารย์หนูเทพแกน่าจะเห็นแล้วแหละ แกเดินมาขนาดนี้นะ นึกภาพไม่ออก เฮ้ย แต่ แต่ผมลุ้นจริงๆนะ ไล่จนจริงๆไหมเนี่ย พี่เทพ ชัวร์ไหมเนี่ยพี่ เอ้ย เอ้ย โจร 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 ไล่โจรอยู่ โจร โจร เออ มา เออ พี่ แล้วก็อีกมูฟหนึ่ง ขยับขุน ไม่ขยับขุนก็ขยับเรือ ขอดูสีขาวเดินก่อน อ่ะ ถ้าอย่างนี้ขยับขุน เอ้ย ทีมไทย พี่หนูเทพ ชนะตาแรกก็ดี <laughs> สุดยอดเซียน สองพันยี่สิบ ม้าโยงขวาปะทะม้าเทียมทุกแบบเข้าใจง่ายเหมือนมีสุดยอดเซียนมันนั่งข้างๆ ปกอ่อนเพียง หกร้อย บาท ปกแข็งเพียง เก้าร้อยห้าสิบ บาท รวมค่าจัดส่งแล้วนะครับ และสำหรับเพื่อนๆที่ซื้อหนังสือหมากรุกไทย สองพันยี่สิบ เวอร์ชันปกแข็งนะครับ เพื่อนๆจะได้รับ เอ ไอ หมากรุกไทยเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดครับ อย่ารอช้ารีบติดต่อเข้ามานะครับ ที่ ไลน์ แอด หมากรุกไทย